สวัสดีค่ะ โขงกำลังขึ้นเต็มตลิ่งค่ะพี่น้องกำลังว่าสิพาเบิ่งแบบงามๆเน็ตข่อยพัดบ่เสถียรพี่น้องเอ้ยแต่เลยโตนซ่านข่อยแท้ วันนี้พามาโขงเจียมค่ะ มาโขงเจียมเด้อ อาจไปดูอะไรกันนิดนึง
ใกล้สิขึ้นสุดแล้วตั่วนี่
นี่เด้อสิได้เมื่อแล้วได้นี่ พี่น้องจ้า บ่เห็นหอนหงเจ้าผู้ใดเข้ามาแหน่ บ่ได้โตนสาดข่อยเพราะเม็ดเน็ตก็ได้ ว่าสิพาพี่น้องเบิ่งสี ใส่ย้อยขอบคุณค่ะเพื่อนๆจ้า
ค่ะ
แปดไอ้แปดแปดหกเก้ามีบ่
มีแต่สี่มีแต่สองหกเก้าแล้วก็ หกแปด
เบิ่งเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์นำนี่เด้อจ้าเพื่อนๆจ้า เต็มค่ะ เพื่อนๆค่ะวันนี้น้ำเต็มค่ะ โอ้น้ำเต็มแล้วค่ะ วัน เน็ตกะบอเสถียร เต็มค่ะพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวกันเด้อ เบิ่งในผู้ใดมาเนี่ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องสมเพียร ดูเลยนะ กำลังสิโปยมาแล้วนี่ มามาจะพาไปดูมามาจะพาไปดู โอ้ยขับรถก็มาอีกก่อน ซอยพี่เนี่ยซอยพี่เนี่ย เน็ตพี่บ่เสถียร เป็นแนวนี่กูเทือโลด ออกนอกสถานที่นะ ยายสดพา มารีพี่พาเพื่อนๆมาเล่นโขงเจียมค่ะสวัสดีค่ะคุณโสภา สวัสดีค่ะ สาวรอแป๊บหนึ่งสิพาไปเล่นแม่น้ำ กำลังสิโปยมาแล้วนี่ มามาจะพาไปดูมามาจะพาไปดู พลขับมาแล้วที่พาไปดู แม่น้ำ โขงสีปูนไปดูแม่น้ำโขงก่อนว่าตอนนี้ ก็เห็นยกมือเนี่ยว่ามาเด้อจากอันโทรศัพท์มึง ถ้ามันมาก็สิยก พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์ก็บ่เป็น บ่เป็นเรื่องเน็ตก็บ่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะท่านพี่มาร์ค สวัสดีค่ะท่านพี่ น้ำ พาดูแม่น้ำโขงค่ะ วันนี้พามาโขงเจียมค่ะ มาโขงเจียมเด้อ อาจจะดูอะไรกันนิดนึง
ใกล้สิขึ้นสุดแล้วตั่วนี่
โขงกำลังขึ้นเต็มตลิ่งค่ะพี่น้องกำลังว่าสิพาเบิ่งแบบงามๆเน็ตข่อยพัดบ่เสถียรพี่น้องเอ้ยแต่เลยตนสาดข่อยแท้ น้ำน้ำเพราะว่าข่อยสิพาเจ้ามาเบิ่งข่อยพามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะน้องเพียร น้องสมเพียรธัญหารสวัสดี เน็ตกะบ่เสถียร มาส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค โอเค สิไปพี่บูนค่ะพี่น้องเอ้ย อ่า โทรศัพท์ข่อยก็เป็นตะเลโตนชาติ เน็ตไม่เสถียรจ้าแม่เน็ตบ่เสถียรค่ะจักอิหยัง มาแล้วบ่ โขงกำลังขึ้นเต็มตลิ่งค่ะพี่น้องกำลังว่าสิพาเบิ่งแบบงามๆเน็ตข่อยพัดบ่เสถียรพี่น้องเอ้ยแต่เลยโตนสาดข่อยแท้ ไปรษณีย์ค่ะ <laughs> ตอนนี้อยู่ที่โขงเจียมอยู่ข้างๆไปรษณีย์ค่ะเพื่อนๆจ๋า มาทำธุระ เพื่อนจ๋า อันนี้แม่น้ำมูลจ้า นะเก็บผักงามๆก่อน ตัวหนังสือบ่เห็นตัวข่อยบาดนี้
เราจะได้กำลังมา
บ่เห็นตัวเจ้าของบาด เบิ่งเด้อ นี่ค่ะ งามบ่เพิ่นใส่แบบเขาบ่ได้ตั้งใจแล้วถ่ายให้ใครรถ มาลีพี่พาเพื่อนๆมาเล่นโขงเจียมค่ะ สวัสดีค่ะคุณโสภา สวัสดีค่ะ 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 เพื่อนๆจ้า มาลีพี่พาเพื่อนๆมาเล่นโขงเจียมค่ะ สวัสดีค่ะคุณโสภา สวัสดีค่ะ ออน อ่า ขอบคุณคุณพี่ออน สวัสดีค่ะคุณพี่ออน แล้วก็ อ่ะก็ให้จอดได้ โอเค โอเค โอ้วันนี้มีคนเยอะค่ะ วันนี้มีคนเยอะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะท่านพี่มาร์ค สวัสดีค่ะท่านพี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน ถ้าเราไปข้างล่างก็ไม่ได้คนเยอะ เสียงดัง ก็เลยไม่ตามไป เออขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจจ้าเพื่อนๆจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์กดติดตามเด้อเจแมนในสยาม แต่ว่านิดมันบ่เสถียรพี่น้องเอ้ยไปแต่เด้อโอ้งามคักงามแน่แถวว่า พี่น้องพี่น้องพี่ ไปรษณีย์ค่ะ <laughs> ตอนนี้อยู่ที่โขงเจียมอยู่ข้างๆไปรษณีย์ค่ะเพื่อนๆจ๋ามาทำธุเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะบ่เห็นตัวหนังสือเด้อตัวหนังสือก็ได้ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะสิพาเบิ่งน้ำค่ะ เห็นน้ำบ่พี่น้อง เห็นน้ำบ่จ้าน้ำเต็มละค่ะว่าจ้าจะได้ไลฟ์สดอยู่แต่ลงไปหันคนก็สิหลายเสียงก็สิดังแซวๆเนาะก็เลยบ่ลงไปน่ะนะจ๊ะแชร์ไว้ให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อนๆจ๋าบ่เห็นหัวตัวหนังสือ แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆได้เห็นบ่
แม่นตอนเดือนกุมภาน่ะ
ห่วย เป็นแนวนี้กูเทื่อโลดออกนอกสถานที่นะยายสดพากับเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะสมจิตลิขิตดวงเนาะแม่นบ่โอ้ยโอ้ยเสียงรถมารยาทเอาปากกาวางใส่เนาะบัดนี้เนาะเขียนชื่อพี่น้องเมื่อกี้นี่เองโอ้นี่ดูหมากกระถินนี่ เต็มต้นเลยนี่ ตรงไปรษณีย์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้บันทอาลิน พี่น้องเอ้ยอุ้ยน้ำตรงนี้ตัวนี้น้ำอ่านั่นเป็นน้ำเป็นน้ำโขงจ้า อันนี้แม่น้ำเมื่อก่อนเน็ตกับบ่เสถียร ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอบคุณ คุณน้องทันชนกพี่ แม่น้ำดีไหมนะนี่ตอนนี้นะ ตอนนี้อยู่ข้างๆอ่า ก็เห็นยกมือนี่ว่ามาเด้อจากอันโทรศัพท์มึง ถ้ามันมาก็สิยก เน็ตกะบ่เสถียร เมื่อดอก เน็ตบ่เสถียร เน็ตกะบ่เสถียร
เดี๋ยวหนูแลกเงินทอนค่ะ
จ้ะ
สี่ร้อย